ครับตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดผ้าใบที่จะคุมรถแล้วนะฮะ ก็กำลังเตรียมตัวที่จะนำเอกสารปริมาณ51กล่องนะฮะ กำลังเตรียมตัวที่จะนำเอกสาร ในคดีอาคารสตง.ถล่มจำนวน51กล่องนะฮะ 90,000 กว่าแผ่น ก็เตรียมยกกันขนกันลงมาแล้วนะครับ ครับขณะนี้ก็บรรยากาศบริเวณถนนที่รัชดาภิเษกแห่งนี้นะครับบริเวณสำนักงานอัยการสูงสุดขณะนี้ได้มีฝนตกโปรยปลายลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับสวัสดีคุณธนกรสวัสดีคุณเจ็บนิดเดียวคุณน้ำทิพย์สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ อาคารสตง.ถล่มเนี่ย เป็นเหตุเกิดมาจากทางแผ่นดินไหวแล้วก็โครงสร้างอาคารได้ทรุดตัวลงมาจากชั้นบนสุดลงมานะครับ ก็ วันนี้นะครับในคดีนี้เนี่ยหลังจากที่เราติดตามกันมาสื่อมวลชนติดตามกันมาตลอดนะครับในเรื่องของอาคารถล่มแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ จุดที่เกิดเหตุที่อาคารถล่มก็ดีนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้นำสำนวนในคดีนี้ทั้งหมด ปริมาณ 90,000 กว่าแผ่นนับเป็นกล่องนะฮะปริมาณกล่องก็คือทั้งหมด51กล่องนะฮะ ก็วันนี้ก็มาถึงที่สำนักงานอัยการสูงสุดกันแล้วนะครับในวันนี้ ก็ โอ้ วันนี้ทางท่านผู้กำกับสน.บางซื่อนะครับซึ่งเป็นสน.ที่อยู่ภายในพื้นที่ นะฮะที่เหตุอาคารถล่มนะโดยตั้งแต่ในเมื่อเกิดเรื่องอาคารถล่มแล้วเนี่ยทางท่านเองก็ได้ดูแลแล้วก็กำกับติดตาม ข่าวคราวคดีในความคืบหน้าในคดีอาคารสตง.แห่งใหม่ที่ถล่ม มาตลอดรวมกระทั่งถึงวันนี้นะครับได้นำเอกสารเพื่อมาส่งมอบให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดกันในวันนี้ปริมาณของเอกสารวันนี้นะครับ51กล่องนะครับ51กล่องปริมาณเอกสารเนี่ย 90,000 กว่าแผ่นนะครับสำหรับเช้าวันนี้ เพื่อนสมาชิกข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเรานี่ครับทางท่านผู้กำกับสน.บางซื่อ เจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุตึกอาคารสตง.ถล่มซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงที่ติดตามข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์คงได้ รู้จักกับทางท่านกันมานานแล้วนะครับหลังจากนะฮะมีการตั้งศูนย์ประสานงานร่วมของทางสน.บางซื่อกันเรียบร้อยนะแล้วก็ ตอนนี้วันนี้เป็นวันที่นำเอกสารสำนวนในคดีนี้นะครับมาส่งมอบให้กับทาง สำนักงานอัยการสูงสุดครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับทางสำนักงานอัยการก็จะมารอรับเอกสารส่วนในเรื่องของการสั่งฟ้องหรืออะไรยังไงเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าคดีจะเป็นอย่างไรบ้างถึงไหนกันบ้างนะครับ51 กล่องนะ51 กล่องกระดาษทั้งนั้นนะครับ 90,000 กว่าแผ่นนะครับ 90,000 กว่าแผ่น โอ้คดีนี้ มันเป็นคดีที่ ใหญ่มากเลยนะมีผู้เสียชีวิตนี่ มากมายนะครับจากเหตุอาคารสตง.ถล่มเพราะว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหว แอดมินแจ็คเองเราก็ได้ไปตามเหตุการณ์สตง.ถล่มตั้งแต่วันแรกเลยนะครับช่วงบ่ายหลังจากที่ถล่มปุ๊บเราก็ได้ไปติดตามแล้วก็รายงานสดไปตลอดในเรื่องของอาคารสตง.ถล่มแห่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ทางสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อนะครับ ได้นำเอกสารเพื่อมาส่งมอบให้ที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะเป็นเอกสารในคดีนะครับที่เห็นอยู่ครับเพื่อนสมาชิกครับเป็นเอกสารในคดีนี้นะ เป็นเพียงเอกสารก็ 90,000 กว่าแผ่นแล้วนะครับ 90,000 กว่าแผ่นแล้ว หมายกำหนดการนะครับวันนี้นะครับ ทางท่านพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน หัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่ถล่มนำสำนวนคดีจำนวน51ลัง233แฟ้มเป็นเอกสารกว่า 90,000 แผ่นส่งมอบให้อัยการพิเศษ ฝ่ายคดีอาญา 8 พิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งนิติบุคคลและส่วนตัวรวมทั้งหมดเนี่ย 23 ราย รวมกระทั่งถึงนายเปรมชัย กรรณสูตรซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในกลุ่มนี้ซึ่งพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องตามป.อาญามาตรา 227 230 และสำนักงานอัยการ วันนี้นะครับก็ได้นำเอกสารทั้งหมดมาที่สำนักงานอัยการสูงสุดแห่งนี้แล้วนะครับนี่เป็นเฉพาะแค่เอกสารเท่านั้นนะครับในเรื่องของ หลักฐานหรือพยานในสถานที่ก่อสร้างนะครับยังไม่ได้นำมาในวันนี้นะครับวันนี้เป็นแค่เอกสารอย่างเดียวนะครับ โอ้ สวัสดีพี่
สวัสดีครับ ตั้งรอข้างในได้เลย
นั่งได้เลยนะ
มีกล่องใหญ่
เขาโอเคแล้วใช่ไหม นี่ครับเป็นเอกสาร กล่องเริ่มเลยนะก็ไม่แน่ใจว่ายังมีอะไรอยู่ไหมในมีเอกสารมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมในตรงนี้ไหมนะครับ เราก็ต้องมารอดูกันครับรอดูกันก็นี่ครับ51 กล่องคุณเจ็บนิดเดียวขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สัมภาษณ์พี่เขาหน่อย
กี่แฟ้มนะครับพี่ขออีกที
23ไอ้233 233
233แฟ้ม เอาแบบละเอียดเลยนะแฟ้ม
51 ลัง223 แฟ้ม
ทั้งสืบทั้งสอบเลย
นี่ครับสื่อมวลชนเราก็มารอกันนะข่าวนี้เป็นข่าวเรื่องใหญ่โตนะที่เกิดขึ้นนะครับอาคารตึกสตง.ถล่มคือเอกสารในสำนวนคดีแห่งนี้นะครับ ก็มีมาแบบ มากจริงๆนะครับ51 กล่อง223 แฟ้มนะครับ 90,000 กว่าแผ่นนะครับ51 กล่อง พี่บังสวัสดีครับนี่ก็พี่วัง ช่างภาพหนุ่มรูปหล่อของเรานะประจำช่อง 7นะครับ จำนวนของเอกสารนะครับในแต่ละกล่องแต่ละลังเนี่ยจะมี running number ไว้อยู่นะจะมี number เพื่อจะได้ เวลาทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเวลาตรวจค้นหรือรื้อสำนวนหรือตรวจหาเอกสารเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะทำงานได้ค่อนข้างสะดวกและง่ายดายขึ้นนะครับ ทั้งหมดที่เห็นเป็นกองเป็นภูเขานี้เป็นสำนวนในคดีนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นสำนวนในคดีนี้ทั้งหมดเลย สวัสดีครับคุณอาวรครับคุณโสวิทครับสวัสดีครับ เอกสารที่เห็นอยู่ในลังนี้ทั้งหมดนะเป็นเอกสารแฟ้มคดี อาคารสตง.ถล่มนะครับเป็นเอกสารแฟ้มคดีอาคารสตง.ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมารอดูกันครับว่าตามหมายกำหนดการเนี่ยช่วง 10 โมงทาง สำนักงานอัยการหรือทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลจะมีการเขาเรียกว่ามีการนำเขาเรียกมีการแถลงข่าวในเรื่องของคดีนี้อย่างไรกันหรือไม่ก็ต้องรอติดตามชมกันอีกนะครับ ต้องรอติดตามชมกันนะ
อีกกล่องหนึ่งไปไหนครับกล่องนี้เอาไหม เอากลุ่มนี้ก่อนเอากลุ่มนี้ก่อน มันเป็นเฉพาะ ได้สองกล่อง
เอกสารที่นำมาทั้งหมดนี้นะครับจะนำไปส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดที่ห้องคดีนะครับที่ห้องคดี เราก็มารอดูกันครับว่า วันนี้เนี่ยทางสำนักงานอัยการสูงสุดจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ผู้ต้องหาหลักๆนะครับในคดีนี้นะครับรวมกระทั่งนายเปรมชัยเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะ ก็ในขณะนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่นะครับในผู้ต้องหาหลักๆในคดีนี้ทั้งหมดนะ ครับก็เป็นเอกสารที่นำมาส่งฟ้องในคดีนี้กันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็ลงมารับเอกสารกันด้วยนะ
เอาไปไว้นั่นก่อน เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปก่อน
ก็เป็นว่าสำหรับช่วงเวลานี้นะครับก็มาชมกันนะครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะครับกับผมแอดมินแจ็คนะครับข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์วันนี้รายงานสดนะครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาแห่งนี้นะครับขณะนี้เองเนี่ยมีการนำเอกสารนะครับหลักฐานต่างๆเอกสารนะครับมีทั้งหมด 90,000 กว่าแผ่นนะจำนวนปริมาณ223 แฟ้มนะครับ และมีปริมาณกล่องที่บรรจุมาทั้งหมด51 กล่องนะฮะก็นำเอกสารมาเป็นคดีของอาคารสตง.ถล่มนะซึ่งเขตพื้นที่ดูแลรับผิดชอบด้วย คือพื้นที่ที่ดูแลรับผิดชอบก็คือพื้นที่สน.บางซื่อนะเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบนี่ครับจะเป็นลังแบบลังใหญ่เลยนะ ลังเดียวสองลังเนี่ยก็เต็มรถขนแล้วนะ มีตามรายการเอกสารแล้วก็ของที่บรรจุภายในมีการแพ็กเกจ แพ็คกล่องปิดผนึกซีลมาอย่างเรียบร้อยนะครับเพราะว่านี่เป็นเอกสารสำคัญของทางคดีนะครับ ในการที่จะนำมาแล้วก็ ตรวจสอบเนี่ยมีทางท่านผู้กำกับสน.บางซื่อเองท่านมาดูแลการขนย้ายเอกสารวันนี้ด้วยตนเองเลยนะครับแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าหากทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาถึงนะเราก็คงมาดูกันนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเพื่อแถลงให้ทางสื่อมวลชนเรารับทราบกันหรือไม่อย่างไรนะครับ
ไม่เห็นมีของเราใครนะที่เป็นมะเร็ง เหรอ ระยะหนึ่งอ่ะอ๋อสบาย ไม่ ทดสอบยา นั่นเลยสิ ยาที่ผลิตได้เนี่ย ยามุ่งเป้าอะไรที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อ่ะ เหรอ แล้วไปรู้ได้ยังไงวะเนี่ยเก่งมากเลยรู้
เป็นประจำเดือนไม่ปกติแบบประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วก็ปวดหลังมากพี่หนอมแล้วแบบแล้วเวลาเป็นใช่ไหมคะก็ปวดท้องหนักหนักกว่าผู้หญิงทั่วไปก็เลยไปตรวจก็เลย
ดีไปเลย
เจอเหมือนเป็นก้อนเนื้อก่อนเนาะเป็นเหมือนก้อนเนื้อแต่ว่ายังไม่ firm ว่าเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
ครับเอกสารที่เข้ามานะครับในวันนี้นะครับ ปริมาณ 90,000 แผ่นนะ 90,000 กว่าแผ่นนะครับเกือบแสนนะ 98,000 กว่าแผ่นนะตัวเลขผมแอดมินก็จำไม่ได้ว่าตัวเลขรวมๆประมาณ 98,000 แผ่นนะฮะแล้วก็เป็นแฟ้มคดีทั้งหมด233 แฟ้มแล้วก็เป็นเอกสารบรรจุกล่องเนี่ย 51 กล่อง เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้นะครับกับผมแอดมินแจ็คขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมานะครับอีกสักครู่หนึ่งมาพบกันอย่าลืมครับกดติดตามกันไว้นะครับกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากข่าวเจาะลึกทันเหตุการณ์ในวันนี้ตอนนี้ผมขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนและอีกสักครู่หนึ่งมาพบกันนะ